ขอบคุณสมาชิกทุกสโมสรที่ให้ความสำคัญให้ความสนใจในกิจกรรมอบรม เอ็ม ซี ในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก เนื่องจากในระยะเวลาผ่านมามีคนที่ประสงค์และส่งรายชื่อมาจำนวนมาก ทางภาคจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องประกาศปิดรับรายชื่อผู้ที่สนใจในการอบรม เอ็ม ซี ครั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ แล้วเราจะเชิญผู้ที่สนใจในการอบรมครั้งนี้ทั้งหมดมาเปิดรายกลุ่มเพื่อที่จะแบ่งปันประสบการณ์ และมองพื้นที่ในการที่จะลงภาคสนามในวาระต่อไป ในกิจกรรมครั้งนี้เราจะมีการอบรม เอ็ม ซี ที่โรงแรม เอส ดี Avenue ในวันที่ สิบ กันยายนนี้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกได้รับการอบรมในครั้งนี้แล้ว ท่านจะต้องส่งรายชื่อของท่านเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมกับสังกัดที่ท่านสังกัดอยู่ว่าท่านอยู่ในสโมสรอะไร และโอนเงินค่าอบรมสัมมนาในครั้งนี้ สามร้อย บาทเข้าสู่บัญชีภาคที่จะแนบท้ายหลังจากคลิปวิดีโอนี้ต่อไป การอบรมสัมมนาครั้งนี้เราจะมุ่งเน้นในรูปแบบของเวิร์กช็อปให้ท่านได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเป็น เอ็ม ซี แลกเปลี่ยนทัศนคติวิธีการแก้ไขปัญหาในกรณีศึกษาต่างๆที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านได้ทำหน้าที่ของการเป็น เอ็ม ซี และที่สำคัญที่สุดคือบุคลิกภาพที่จะต้องพัฒนาต่อยอดไปด้วยกัน และที่สำคัญก็คือการทำหน้าที่ขององค์กรไลออน สิ่งที่ทุกคนหวาดหวั่นและหวาดกลัว นั่นก็คือโปรโตคอลของไลออนเท่านั้นเอง สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในการอบรมสัมมนาครั้งนี้ เราจะทำเป็นรูปแบบของเวิร์กช็อปเกือบทั้งหมด เพื่อที่จะทำให้ทุกท่านที่เข้าร่วมการอบรมสัมมนาครั้งนี้ มีประสบการณ์ มีมุมมอง มีแนวคิด ได้เอาไปต่อยอดในการที่จะลงสนามจริง แล้วเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเปิดไลน์กลุ่มแล้วเชิญท่านเข้าไปอยู่ในห้องกลุ่มของ เอ็ม ซี ด้วยกัน จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ทำให้ทุกคนได้มีการแบ่งปันมุมมองวิธีการแก้ปัญหาที่ไม่เหมือนกัน และการแก้ไขปัญหาที่ไม่เหมือนกัน สามารถเอาไปต่อยอด เอามาใช้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องการก็คือว่าทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้ผู้ที่อบรม เอ็ม ซี ครั้งนี้จบไปแล้ว มีพื้นที่มีเวทีให้ได้ลงปฏิบัติ และทำให้ทุกท่านได้มีทักษะในการทำหน้าที่ เอ็ม ซี ในวาระต่อไปเพื่อที่จะสนับสนุนสโมสร เพื่อที่จะสนับสนุนภูมิภาคให้ทำกิจกรรมบริการได้อย่างยอดเยี่ยมและมีประสิทธิภาพต่อไป เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมครั้งนี้จะเป็นบันไดขั้นแรกเพื่อที่จะทำให้สมาชิกแต่ละคนไปสู่ผู้นำที่มีศักยภาพที่ดีต่อไปในองค์กรไลออน แล้วเราพบกันในห้องสัมมนาอบรม เอ็ม ซี ในวันที่ สิบ กันยายนนี้ที่โรงแรม เอส ดี Avenue ด้วยกัน สวัสดีครับ